มามามา มามามาไอ้สัสกูเล่นลงอารีนารัวๆแล้ว ไอเวนแล้วมันก็โหลดอยู่ได้ เออ เน็ตกูก็นะ เร็วสิโว้ย เออ กว่าจะได้ มา นานแบตกู ไปแล้ว กูเพิ่งจะมาเล่นเมื่อเช้านี้ล่าสุด มากูอยากจะรู้มากว่าไอเซตเนี่ยแม่งดีจริงไหม นานไอเหี้ยนี่มัน <laughs> ใกล้ๆกับกูเลยนี่หว่าไอสัส นานกูโดนละเนียกู What are you doing? จิบหายละกูเสียเปรียบนานไอสัตว์รถถังฝั่งทนมา แต่น้อยนิด กูก็จับยัดเอามาพาใส่แม่งเลย ฮะ อ้าวล่วง อ้าว <laughs> ที่จะมาพายกชุด อ้าวไอสัตว์โดดทับเลย เตะบัฟออก คุบจะหมดหลอดละมึง ไอสัตว์ไปหนึ่งตัว อ้าวเวนอีกนิดเดียว มิงมิงโอเคแจม โอ้โห เดซี่ เออจัดสตันยกชุดสิ โอเคติดจริงอ่ะตันติดโอเคหนึ่งอีกหนึ่งเหลือหนึ่งโอเคนะ โอเคสรุปว่าแม่งจัดหน้าสี่หลังหนึ่งแม่งดีกว่าไหนๆเลย ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย โอเค nice job bro การเขียนศักดิ์สิทธิ์ ไปสิเว้ย โอเคก็พุ่งเลอะค่อยๆพุ่งค่อยๆไต่ลงไป โอ้โหยังมีเอ้ยนี่ชานซาเลอร์มีคนตั้งหัวหน้าชาเป็นชานซาเลอร์ด้วยเหรอวะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าแม่งโหดนะ โอ้โหโหด มีอีวาน หกดาว เอิ่ม ปัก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  เอ้ยเดี๋ยวทำไมรู้สึกจินมันอ่อนแอแปลกๆจินมันอ่อนแอแปลกๆไหม นานชิบหายละ โดดทับสิเพื่อน โอ้ไม่จริงนะเพื่อนนานตายอีกตัว จับยางก็ได้เล็ง โอ้โหครึ่งหลอดไอ้นี่ไปเลย ก้อนขี้หมาตกใส่ กูอุ้ยกูเอ้ยล่วงหน่อย หล่น ติดคิดที่เข้าก็ นะ กูบทจะพูดแล้วเนี่ยไปเลยเอื้อติดอัมพาตอ่ะไม่ติดอะตายห่าเลยแหละ โอ้โหท่านี้กูเกลียดเหลือเกิน แต่ เฮ้ย ไปหลงไปหลง เดี๋ยวไปหลง ไปหลงเดี๋ยวทำไมตะกี้ไปหลงมัน เกิดอะไรขึ้น เอ้ยโดทับ โอ้โห ติดแต่กระตุกแบบดิจิตอลแล้วกู โดทับแม่งเลย นั่นแหละ ไปลงตายไป ทุบ <laughs> อีกนิดเดียวเหลือทำไม ทุบอีกนิดเดียวโอ้โหยังจะเหลือ ยังจะเหลือเหรอ ทุบทีเดียวก็ตายนะ โอเค หน้าสี่หลังหนึ่งนี่คะแนนเอาพุ่งเอาเรื่อยๆเลยนะ โอเค 1,400แล้ว จะ 1,400หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ค่อยๆไต่ไป กูค่อยๆไต่ไปแหละ มาดูกันกูต่อไปจะเป็นใคร ออกมา โอ้อลิสจริงหรือจัดไอ้นี่จังที่เขาว่ากันหรือเปล่านะ ส่วนมากหัวทีมเป็นสนับสนุนมักจะอู้ไม่จริงใช่ไหมเพื่อน ไม่จริง โอ้โหมึงไวไปแล้ว What are you doing here? จัดเดลลนก่อนอันดับแรก งั้นจัดตะกิวหมูดี <laughs> สุดยอด ติดตันด้วย เอ้ยกูว่าอลิสน่าจะขัดบัฟออกเกลี้ยงเลยนะ โอ้โอ้โอ้ ไปให้หมดออกไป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  ถึงจะ รู้สึกว่าพวกไอ้รูดี้นี่จะจัดเดลโลนก่อนทุกรอบเลยนะเนี่ย โอเคจีน ชัวชัวจัดการอลิสนั่นแหละดี เออ ให้มันสมกันหน่อย โอ้ย่างครึ่งหลอดโว้ย อ๋อ ทุบแม่งเลย นั่นแหละแจม วัน <laughs> จีนกับจีนเว้ย ไม่ครับตอนแรกก็เชื่อมั่นในสมดุลมาตลอด เชื่อมั่นในสมดุลมาตลอด แต่ตอนนี้กูโอเคหน้าสี่หลังหนึ่งละ จ้วง จ้วง โอเค อีกนิดเดียวเพื่อน ถึงเวลาได้ล่วงสองตัวแล้วสิ อ้าว ยังไม่ล่วงเว้ย กลัวมึงโดดทับก่อนก็โอนะ ไปหนึ่งอีกหนึ่ง ไม่ไปเว้ย แต่เตะบัฟออกแล้ว โอเค กินไป เออ ผัดโบกไปก่อน นั่นแหละ กวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ สัตว์เอ้ย ทุบแม่ง จินจินจิน อ้าวหมิงหมิงแย่งซีนครับ อีกหนึ่งตัวเว้ย ไม่น่ารอดแล้วล่ะ โอเค หน้าสี่หลังหนึ่งเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย <laughs> ก็โอนะ Do the so the life แต่เห็นว่ากูไม่ได้กด skill เลยนะ โอเค เพิ่มระดับเงินละซิลกู silver แล้วเว้ย โอเค ตอนนี้กูช่วยกูก็ยังอยู่ยงคงกระพันละ นั่นเจอเร น่าสาวน้อย มากูจะแม่งจะสาวน้อยจริงๆหรือเปล่าไม่น่าสาวน้อยแล้วไอ้เชี่ยเจอคิดอีกโอ้โหไอเวน ไอเวน ปากปาก สมควรจัดมึงก่อนนะตัวแรก ยังไม่ตายเว้ย โอเค กูรอเป้าให้แม่งฟื้นคืนชีพเรียบร้อย <laughs> ฟื้น ตาน debuff ไว้ก่อนเผื่อไอ้เจ้าคริสนี่มัน นาน <laughs> กูโดนจัดก่อนเลยตัวแรกไอ้สัส แต่ก็ไม่คนหน้าแข้งไม่ล่วงฮะ โอ้เปล่าไปลงเหรอ เพื่อ ช็อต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  เอาไม่ติดกันเลยเหรอเว้ย โดดทับก็ได้ โว้ไม่เอานะเพื่อนนั่น ล่วงหนึ่งตัวไปก็คือจิน ตอนนี้กูต้องจัดการคริสให้ได้ก่อน กูฟื้นตัวเอง โอเคกูก็ย่างยกชุดเฮ้ย นั่นเรตายอีกหนึ่ง โป๊ะไม่ตายโว้ยต้านทาน damage ได้ ไอ้ท่านี้กูโคตรเกลียดท่าดูหน้าแม่งดิ ดูหน้าแม่งดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เวรเลย ทับ เออ จบอีกหนึ่ง อีกสอง <laughs> เอาฟื้นได้ <laughs> ไม่จบเว้ย <laughs> ไอ้สัตว์เด้ย โอ้จินตายอย่างโคตรอนาถไอ้เหี้ยนอนกลางไข่ <laughs> นอนกลางไข่ โอเค เพิ่มมาอีก18นะ โอเค แต้มอารีนายังไม่หมด แต้มเข้ายังไม่หมดนะ นาน โอ้ มิงมิง new costume ด้วยเว้ย เอ้ย เดี๋ยวทำไมมันเลือดมันน้อยแค่นั้น โอ้โห มีเนี่ยกันลิเอ้ย มีเดซี่อย่าเพิ่งประมาท จับย่าง อ้าว ไอ้เหี้ยนี่กู เออว่ะแม่งเป็นอลิกันนี่ว่ะ ช็อตกูเลยเหรอ อันนี้กูควรมีวิกตอเรีย งานติดช็อตตัวหนึ่งอีกไอเวน กูก็ตีบังแค่นั้นแหละ ศูนย์อีก โดทับเลย มึงกูไม่ใช่ให้มึงโดทับกู โอ้ยสัตว์ โอ้ ตะครู่นะฮะ ครับ ครับ ช็อตแม่ง เออ นั่นแหละ แจ่ม เฮ้ย คราวนี้ไม่มีใครตายเว้ย โอเคนะ <laughs> ก็โอเคฮะ สรุปว่าคือหน้าสี่หลังหนึ่งนี่ลงอารีนานี้สุดยอดมาก สุดยอดเลย โอเคฮะ ก็แต้มน่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค หมดแล้วฮะ ก็ขอพักคลิปตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ